สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้รักการปลูกผักทำสวนนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่ามะเขือยาวราคาดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกหรือว่ากำลังคิดที่จะปลูก ก็ศึกษาให้ดีค่ะสำหรับท่านที่มีต้นอยู่แล้ว ก็พยายามดูแลรักษา เอาให้ได้ผลผลิต เก็บส่งขายให้ได้ค่ะ เพราะว่าราคาดีๆแบบนี้เป็นโอกาสที่เราจะมี มีกินมีใช้หรือว่าใครที่อยู่พื้นที่สูงๆแล้วก็ปลูกเยอะๆก็อาจจะถึงขั้นมีเงินเก็บ มีมีเงินเก็บเป็นหน้าเป็นตาเลยทีเดียว เพราะว่า ราคาดีมากค่ะ จากที่เพื่อนเอาไปส่งตลาดมานะคะ เพราะว่าที่สวนของเราก็เพิ่งเริ่มติดลูก เรายังไม่ได้ไปส่งตลาด เราได้แต่ เก็บขาย เก็บขายให้ เพื่อนในหมู่บ้านนี้เองนะคะ เรายังไม่ได้ไปส่งตลาด แต่ว่าเพื่อนของเราเขาไปส่งตลาดแล้วก็คือว่า ถ้าหากว่าเป็นเบอร์ เอ ถุงละห้ากิโลก็ถุงละเป็นร้อยขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็เบอร์รองก็ หกสิบบาท หกสิบบาทก็ห้ากิโลก็เท่ากับกิโลละสิบสองบาท มะเขือเบอร์รองก็ถ้าราคานี้ก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ ถ้ามะเขือเบอร์รองราคาถึงสิบบาท สิบสองบาทนี้นะคะ ถ้าหากว่าปลูกจำนวนต้นเป็นพันสองพันต้นนี่เห็นเงินเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกค่ะว่า เราปลูกมะเขือหน้าฝนเป็นช่วงที่เกิดเชื้อราได้ง่าย เราไม่ควรจะ พ่น พ่นฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนน้ำสีดำค่ะ ฮอร์โมนน้ำสีดำมันเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เกิดเชื้อรานะคะ ให้เชื้อราที่เป็นเยอะๆอยู่แล้วจะยิ่งลามไปเร็วค่ะ ฮอร์โมนน้ำสีดำเป็น สิ่งที่เราไม่ควรพ่นค่ะ ในช่วงฤดูฝนที่เกิดเชื้อราหนักๆแบบนี้นะคะ ให้หลีกเลี่ยงไปเลยค่ะ ต้องบอกว่ามะเขือยาวในสวนของเราก็ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้โตงามเสมอกันแบบนี้ทุกต้นหรอกค่ะ มันก็ถึงแม้ว่าการดูแลของเราจะ ทำเหมือนกันทุกอย่างใส่ปุ๋ยรองก้นเท่ากันใส่ปุ๋ยยี่ห้อเดียวกันสูตรเดียวกัน แต่ว่า สภาพดินในแปลงมัน มันไม่เสมอกัน แล้วก็อีกอย่างต้นกล้าที่เราปลูกก็ บางต้นก็อาจจะรากไม่ค่อยสมบูรณ์ การเจริญเติบโตก็แตกต่างกันไปค่ะ สภาพดินนี่ก็สำคัญค่ะ เพราะว่าช่วงปลายๆท้ายๆเป็น เป็นบริเวณที่เขาเอาดินก้นสระไปถมไว้อะนะคะ มันก็จะไม่ค่อยงามค่ะ ไม่ค่อยงามเหมือนบริเวณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สภาพ สภาพดินก็เป็นตัว เป็นตัวทำให้พืชของเราโต โตไม่เท่ากัน ไม่ ไม่งามเหมือนกันด้วยค่ะ นี่อย่าง มะเขือที่เนี่ยนะคะ ที่เป็นดอก ดอกตัวผู้ติดเยอะๆแบบนี้ให้ดึงออกเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รักษาให้ลูกนี้มันใหญ่แล้วก็เราจะได้เกรดเบอร์ เอ นะคะ เบอร์ เอ ก็คือทั้งได้ราคาแล้วก็มะเขือลูกใหญ่เราก็จะตัด ตัดได้เร็ว แล้วก็ได้น้ำหนักเยอะทำให้เราได้มะเขือมาก คือถ้าเป็นมะเขือเบอร์ เอ ทั้งได้ราคาทั้งได้น้ำหนักก็คือ มัน มันดีกว่ามะเขือเบอร์รองเยอะค่ะ ทั้งราคาทั้งน้ำหนัก การทำงานก็ง่าย เร็วกว่ากันด้วย ถ้ามะเขือของเราลูกใหญ่นะคะ จะได้เงินเยอะกว่ากันมากค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกได้ต้นแล้วก็พยายามดูแล เอาใจใส่เอาให้ได้ค่ะ สังเกตว่ามีโรคมีอะไรแต่ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็ เชื้อราค่ะ รากเน่าโคนเน่านะคะ เพราะว่าสภาพแปลงมัน ชื้นแฉะ ฝนตกบ่อย มีน้ำ น้ำไหลผ่านบ่อย มันก็ทำให้ สภาพแปลงแฉะฉ่ำไปนาน วันนี้ก็ มีแดดดีหน่อยค่ะ ฝนเว้นให้บ้างก็เราก็จะมีโอกาส ที่มะเขือของเราจะฟื้น ฟื้นจากอาการน็อกน้ำ จะได้แตกจะได้ติดดอกติดลูกนะคะ ช่วงราคาดีๆแบบนี้จะได้ ทันราคา แต่ว่าต้องบอกว่าปีนี้ก่อนหน้านี้มะเขือยาวก็ ราคาดีอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาดีนะคะ มะเขือยาวก็ก่อนหน้านี้ก็ราคา ค่อนข้างดีค่ะ คือว่าดีมาเป็นระยะเวลานาน นานแล้วเหมือนกันค่ะ ยิ่งช่วงนี้ก็ยิ่งดี แล้วก็ที่บอกว่าให้ ให้เราดูแลให้ดีๆก็คือ มันจะยังไม่ ราคาจะยังไม่ลงไปเร็วหรอกค่ะ เพราะว่า มันจะเกิดน้ำท่วมใน หลายๆพื้นที่ ก็แปลงที่เหลืออยู่ก็จะ จะได้ค่ะ สำหรับคนที่อยู่พื้นที่ไม่ ไม่ถูกน้ำแบบน้ำท่วมทุ่งนะคะ เขาเรียกอะไร อย่างของเราเป็นน้ำ น้ำไหลหลาก น้ำไหลผ่าน น้ำป่า แต่ อย่างพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังเป็นเดือนๆ ถ้าแบบนั้นคือ สัปดาห์เดียวถ้าถูกท่วม ท่วมร่องอยู่เป็นสัปดาห์นี้ก็ เฉาตายแล้วค่ะ แต่อันนี้ก็คือน้ำไหลผ่านมาใช้เวลาประมาณ สองวันก็ผ่านไปหมด ของเราจึงยังไม่ตายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรายกร่องไว้ ร่องเราก็ค่อนข้างพูนค่ะ พูนร่องเราไม่ได้ยกแบบร่องแบๆนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าฤดูฝนเราต้องทำให้น้ำมันไหลผ่านไปเร็ว เราก็ยกร่องพูนๆไว้ค่ะ เราไม่ได้ทำร่องแบบแบๆ ถ้าหากว่าร่องแบบแบๆจะเป็นฤดูแล้งอ่ะ ร่องแบๆจะดีค่ะ แต่แต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนก็ทำร่องพูนๆจะดีกว่า เพราะว่า น้ำจะได้ ไหล ไหลลงไหลลงจากร่องไม่ ไม่ขังไม่ขังบริไม่ไม่ไม่ขังรากแช่รากนะคะ เพราะว่าร่องค่อนข้างค่อนข้างสูงค่ะ คือถ้าหากว่าเป็นน้ำป่าอย่างที่ผ่านมาถึงมันจะท่วมมิดร่องก็จริง แต่ว่ามัน มันท่วมอยู่แค่ประมาณสองวัน แล้วมันก็ไหลผ่านไปหมด อันนี้มัน มันก็ถือว่า เราก็ ยังรอดอยู่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าแปลงต่ำๆแล้วก็แช่เป็นสัปดาห์ก็คือเฉาแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่า เรา วางสายน้ำหยดเส้นเดียว เพราะว่าเราเห็นว่าเป็นฤดูฝนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่พื้นที่ต่ำแล้วก็ปลูกในฤดูแล้ง วางสองเส้นจะดีกว่าค่ะ เพราะว่า สายน้ำหยดที่เป็นเทปน้ำหยดแบบนี้มันไม่ใช่สายน้ำพุ่งนะคะ มันจะ มันจะหยดเป็นแนวตรงค่ะ ถ้าหากว่า มันมันหยดจากเทปน้ำหยดของมันไม่ได้หยดจากการที่เราเจาะ มันจะหยดเป็นแนวแนวตรงค่ะ ทำให้ ร่องไม่ไม่ได้เปียกชุ่มไปทั้งร่องนะคะ มันจะหยดเป็นแนวตรงก็คือว่าตรงบริเวณที่รากไปถึงก็ถึงจะได้น้ำค่ะ ก็จะทำให้เราได้มะเขือไม่ ไม่ดกเต็มที่นะคะ ถ้าเป็นฤดูแล้งแนะนำให้วางสายน้ำหยด สองเส้นค่ะ ถ้าเป็นเส้นเดียวก็จะได้น้ำไม่ไม่รอบต้น เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอพาชมสวนแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้วนิดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ